พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน รายการมองไกลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่จะได้มาสนทนากับท่านทั้งหลาย นะครับในวันเสาร์วันอาทิตย์แบบนี้เนี่ยเวลาเช้าก็เหมือนทุกวันอื่นคือเวลา เก้าโมงเราก็มานั่งสนทนากัน แล้วก็ไปออกอากาศอีกครั้งสำหรับเสาร์อาทิตย์คือเวลาสี่ทุ่ม นะครับผ่านกันมานะครับก็มีความหลากหลาย นะครับรายการก็พูดได้ง่ายว่าจะครบถ้วน แทบจะไม่มีช่องว่าง ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามชมกัน อย่ามาติดแค่สีเสื้อว่าทำไมไม่นั่งจัดรายการใส่เสื้อสีแดงนะครับกสทช.เขาร้องขอมาก็เอาเถอะนะครับเรื่องเล็กเป็นของเปลือกนอกกัน เพราะว่าบรรดาแกนนำทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่กี่คนนั้นเขาก็พูดได้ง่ายว่า มีการติดตามมีการเฝ้าดูว่าเมื่อไหร่จะหลุดกัน ภาระหน้าที่ของผมก็คือนอกจากเตือนตัวเองแล้ว ก็เตือนบรรดาหมู่มิตรว่า จะต้องมีความระมัดระวังในท่วงทำนองของการออกอากาศ การออกอากาศการนำเสนอความคิดท่ามกลางบรรยากาศที่เรามีความเข้าใจระหว่างกันนั้น ไม่จำเป็นจะต้องมีท่วงทำนองที่ผมบอกไม่จำเป็นจะต้องสอพลอ นะครับและขณะเดียวกันต้องไม่พูดให้ประชาชนเสียความรู้สึกและไม่พูดแรงจนกระทั่งโทรทัศน์ถูกปิด ปฏิบัติตามสามหลักนี้นะครับสามารถอธิบายความกันได้อย่าไปติดกันที่เปลือกว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้กัน วันนี้เนี่ยนะครับหลากหลายประเด็นที่อยากจะสนทนากับท่านทั้งหลายนะครับ มีกรณีเรื่องว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับยังไม่ได้ไปรับตำแหน่ง นะครับเพราะว่าจะไปรับตำแหน่งในวันที่หนึ่งตุลาคม มีป้ายติดทั่วเมืองนครบอกว่าพวกเราคนคอนไม่เอาผู้ว่าเสื้อแดง นะครับ ผู้ว่าเสื้อแดงที่นะครับที่มีป้ายกล่าวหานี้คือนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่า ผมต้องเรียนกับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช และก็รวมกระทั่งคนที่ทำป้ายนี้เนี่ย คุณพีรศักดิ์หินเมืองเก่าเขาไม่ได้เป็นคนเสื้อแดง ชั่วชีวิตนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอคุณพีรศักดิ์เขาไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันเสียด้วยซ้ำ แต่รู้จักชื่อเขาในฐานะข้าราชการ ใครมาเป็นรัฐบาลก็ย้ายเขาหมดนะครับ แม้กระทั่งสมัยรัฐบาลของ นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเพื่อยกตัวอย่างได้ง่าย เกิดน้ำท่วมถ้าจำได้ผู้ว่าคนนี้เป็นผู้ว่าปทุมธานี นะครับ ก็โดยส่วนตัวเป็นคนแอคทีฟมีความขยันขันแข็งที่ดูปรากฏการณ์นี้ก็คือว่าเราดูจากการให้ข่าวนะครับจนกระทั่งว่าวันหนึ่งก็โดนย้าย ย้ายไปไหนครับไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร หลังจากมีการยึดอำนาจ ปรากฏว่าคณะยึดอำนาจเองก็ย้ายนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพีรศักดิ์หินเมืองเก่าเนี่ยนะครับรัฐบาลเก่านะครับย้ายจากปทุมไปชุมพร รัฐบาลนี้นะครับก่อนเป็นรัฐบาลก็ย้ายมาเป็นอธิบดีกรมที่ดิน ต่อมาเนี่ยนะครับก็ย้ายออกจากอธิบดีกรมที่ดิน ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พอไปถึงเนี่ยครับเจอป้ายเลย พวกเราคนคอนไม่เอาผู้ว่าเสื้อแดง อย่าไปใส่ร้ายท่านนะครับท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกผมเลยคือเวลานี้เนี่ยนะครับในพื้นที่หลักภูมิรัฐศาสตร์ก่อนหน้านี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถ้าเวลาเช่นว่ามีการแข่งขันการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น สู้กันไม่ได้ก็เล่นข้อหาเดียวคือว่าเป็นพวกเสื้อแดง นะครับ ซึ่งจะไปถ้าไปทางเขตภาคอีสานก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่พวกเสื้อแดงถ้าไปทางภาคใต้บอกพวกเสื้อแดงเห็นไหมครับเพื่อที่จะยัดเยียดกันนะครับและเอาความได้เปรียบเสียเปรียบในการ ในการให้การตัดสินใจของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นนี่นะครับผมเรียนไปยังพี่น้องชาวนครเนี่ยนะครับผมเองก็ลูกครึ่งอยู่แล้วพ่อก็เป็นชาวปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชแม่เป็นคนสุราษฎร์ธานี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนครเมืองพระต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา เขาไม่ได้เป็นอะไรกับพวกผมไม่ได้เป็นอะไรกับคนเสื้อแดงแล้วถามว่าทำไมต้องออกมาพูดเพราะว่าถ้าเรายิ่งไม่ออกมาพูดยิ่งแล้วใหญ่นะครับเห็นไหมแกนนำบรรดาแกนนำเงียบกันสนิทนะครับผู้ว่าราชการนครศรีธรรมราชคนใหม่เป็นคนเสื้อแดงป้ายออกมาขนาดนี้ยังไม่พูดจากัน ผมเรียนเลยนะครับว่า ใครที่ดูรายการโทรทัศน์ขนาดนี้เนี่ยนะครับ ช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยว่าพีรศักดิ์หินเมืองเก่านั้นเขาเป็นข้าราชการมืออาชีพใครขึ้นมาก็ย้ายเขาทั้งนั้นนะ คือถ้ารัฐบาลชุดที่แล้วไม่ย้ายเขา แล้วก็บอกว่านั่นมีความสัมพันธ์เป็นคนแสดงพอจะว่ากันได้รัฐบาลที่แล้วก็ย้ายเขานะครับคณะยึดอำนาจก็ย้ายเขาสองรอบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้เขาไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผมเชื่อว่าที่ติดตามข่าวสารการทำหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดคนนี้นั้นเขาเป็นมืออาชีพนะครับไม่เป็นฝักฝ่ายใดแล้วครับถ้าเป็นฝักฝ่ายใดเขาคงจะไม่โดนเนี่ยนะครับเตะไปเตะมาแบบลูกฟุตบอลกันแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเขาเป็นข้าราชการมืออาชีพเขาต้องไปทำหน้าที่และได้โปรดให้โอกาสให้ความร่วมมือเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชโดยตรงนะครับและไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกผมและใครก็ตามที่ไปขึ้นป้ายนี้เนี่ยนะครับได้โปรดจงรู้ว่าท่านใส่ร้ายเขา และไม่ควรที่จะกระทำเพราะว่าเวลานี้เนี่ยนะครับเขาลองคิดดูเลยครับ รัฐบาลที่แล้วเอาเขาจากปทุมไปชุมพร ยึดอำนาจเนี่ยนะครับมานั่งนะครับเป็นอธิบดีกรมที่ดินสามเดือนหลังจากนั้นย้ายกลับไกลกว่าชุมพรไปนครศรีธรรมราชซึ่งก็เป็นจังหวัดใหญ่กว่านั่นแหละครับแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ทันไปรับตำแหน่งเจอป้ายทั่วบ้านทั่วเมืองกันเสียแล้วนะครับได้โปรดให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกผมแต่ความรู้สึกในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งนั้นเขาไม่ควรจะได้รับนะครับสภาพกันแบบนี้ ประเด็นต่อมาครับที่เป็นข่าวนะครับกันพอสมควรและก็เป็นเกล็ดนะครับที่คอการเมืองทั้งหลายนะครับก็ต้องคิดแล้วคิดอีกและคิดอีกก็ต้องคิดแล้ว การขับเคลื่อนของท่านอาจารย์ดอกเตอรสุกรีเจริญสุขนะครับ คณบดีนะครับดุริยางคศิลป์ของมหิดล ซึ่งก็อย่างที่ผมได้เรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่าเป็นคนที่มีความสามารถระดับโลก ในการที่จะสร้างนักดนตรีของประเทศไทยนะครับจัดกันอย่างเป็นระบบ พูดได้ง่ายว่าไม่อับอายขายขี้หน้าที่ใดในโลก ศักยภาพเป็นที่ปรากฏ ผมเองก็เคยดูนะครับบรรยากาศที่เขาเอาเพลงของจิตรภูมิศักดิ์นะครับเข้ามาแล้วก็ โดยให้นักดนตรีของสถาบันแห่งนี้บรรเลงออร์เคสตราน่าฟังอย่างมาก การขับเคลื่อนเนี่ยนะครับเพื่อให้อธิการบดีนั้นได้ตัดสินใจนะครับว่าเมื่อไปรับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ยต้องออกจากอธิการบดี เหตุผลง่ายๆของอาจารย์สุกรีก็บอกเพียงแค่ว่า อธิการบดีของมหิดลต้องทำงานเต็ม นะครับเต็มเวลาเพราะตัวเองเป็นคณบดีก็ทำงานเต็มเวลาดังนั้นเนี่ยนะครับผู้บังคับบัญชาของตัวเองนั้น จะต้องไม่เอาเปรียบมหาวิทยาลัยนะครับก็เรียกร้องให้มีการลาออก จนกระทั่งว่า ตัวของอธิการบดีขอเวลาสภามหาลัยสิบห้าวันจะตัดสินใจ ครบกำหนดในวันที่แปดตุลาสภามหาลัยจะประชุมวันที่สิบห้าตุลานะครับเพื่อประกาศว่าจะเลือกตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง ก็สรุปความว่านะครับการที่ ดร.สุกรีเจริญสุขนะครับสวมปี๊บคลุมหัวสองรอบนั้น ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับสภามหาวิทยาลัยนั้นก็ได้ตัดสินใจตามนั้นมีกรรมการสภาสองคน นะครับที่เป็นรองนายกคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยคนหนึ่งก็ลาออกจากกรรมการสภามหาวิทยาลัย สร้างแบบอย่างก่อนหน้านี้กันแล้ว นะครับนี่คือสิ่งที่ทุกคนได้แลเห็น เพราะว่าปกติปรากฏการณ์เนี่ยนะครับของมหาลัยมหิดลนะเกี่ยวข้องกับทางการเมืองน้อยมากทั้งที่ในอดีตนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะคุณหมอเหวงเนี่ยนะครับ นี่ผู้นำนักศึกษาเก่ามหิดลนะครับหลายๆคนได้ขับเคลื่อน วงดนตรีที่ดังของมหิดลนั่นคือวงกัมมาชนนะครับ เพลงสู้ไม่ถอยนะครับที่พวกนั้นนำไปใช้เนี่ยพี่จิ้นกัมมาชนนะครับพี่น้องเราเนี่ยแหละครับหัวหน้าวงก็เป็นชาวมหิดลร่วมกับนะครับบรรดาแพทย์เภสัชสารพัดนะครับอาจารย์ธิดาก็อยู่ที่นั่นแต่เพียงแต่ว่าเวลาเนิ่นนานกันมานั้นนะครับการขับเคลื่อนอะไรต่างๆนั้นก็ไม่ ปรากฏเรื่องการเมืองจนกระทั่งเรื่องกรณีนี้นะครับกลุ่มปี๊บเป็นข่าวกันไปทั่วโลกเลยครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ เป็นวันฉลอง วันสถาปนานะครับเชื่อม สายสัมพันธ์ยี่สิบปีนะครับแสดงนะครับวงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทยดุริยางคศิลป์นะครับฉลองวันสถาปนา ที่หอแสดงดนตรีอาคารภูมิพลสังคีตวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิดล นะครับปรากฏว่าแฟนเพลงตัวจริงนะครับของดร.สุกรีเจริญสุข ก็คือพลเอกเปรมติลสุรานนท์ ทุกคนเองเนี่ยนะครับก็เริ่มจะถึงบางอ้อกันแล้วว่า ความสุขนี่นะผมเชื่อว่าพลเอกเปรมเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งดร.สุกรีเจริญสุขเนี่ยนะครับก็คงจะมีความสุขกันพอสมควร ผมเองก็เคยถามพรรคพวกว่านะครับวันที่พลเอกเปรมมาดูดนตรีสมัยนายกยิ่งลักษณ์นั้นก็เป็นวงดนตรีของดร.สุกรีเจริญสุขเนี่ยนะครับนี่คือแฟนตัวจริงนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆว่าอาจารย์สุกรีคลุมปิ๊บคลุมปิ๊บโผล่มาอีกทีเนี่ยนะครับจัดคอนเสิร์ตแขกคนสำคัญนะครับชื่อพลเอกเปรมติลสุรานนท์ก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับของการชมดนตรีกันนะครับในแวดวงก็ชะเง้อมองนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นบรรยากาศนะครับของงานที่ยังเป็นศิลปะเป็นดนตรีกันอยู่นะครับนี่ก็เป็นภาพปรากฏการณ์ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควร มีการแสดงความเห็น เรื่องกรณีที่กกตของประเทศไทยหนึ่งคนเนี่ยนะครับไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วครับ เดินทางไปดูงานการทำประชามติของสกอตแลนด์นะครับเป็นเวลาเจ็ดวัน นะครับมีการโพสต์นะครับตั้งข้อสังเกตเป็นภาพข่าวปรากฏเลยนะครับรวมกระทั่งการแสดงความเห็นต่างๆมากมายว่า ไปดูเพื่ออะไรกัน เพราะโดยข้อเท็จจริงนั้น ถ้าพี่น้องจำความกันได้ว่า ผมเองเนี่ยนะครับและคณะบรรดาหมู่มิตรเราได้เสนอทางออกอันนี้กันมาตั้งแต่ต้น ในวันที่บรรยากาศบ้านเมืองมีความขัดแย้ง เพื่อต้องการเนี่ยนะครับหาทางออกให้กับทุกฝ่าย นะครับไม่ว่าผลประชาชนตัดสินใจกันมาอย่างไรนั้นให้แต่ละฝ่ายได้น้อมยอมรับผลคำตัดสินนั้นนั่นคือการทำประชามติ แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสนะครับมันก็ผ่านกันมาแล้ว แต่ท่วงทำนองของทางกกตที่ไปดูการลงประชามติ ที่กรณีของสกอตแลนด์นั้นปัญหานะครับไปดูมาแล้วจะเอามาทำอะไร ถ้าไปแล้วเนี่ยครับมีการมานำเสนอหนึ่งสองสามสี่นั้นก็จะเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเวลาที่ไม่มีการเลือกตั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นการเลือกตั้งระดับชาติ ความจริงก็เป็นวันว่างของกกตเนี่ย เพราะหลังจากนี้นะครับมีการ มีการสรรหาแต่งตั้งสปชเป็นที่เรียบร้อย กกตก็แทบจะไม่มีงานทำ ยกเว้นจะเอาสำนวนเก่าๆเนี่ยนะครับเข้ามาดูจะแจกใบใบเหลืองใบแดงให้กับใครย้อนหลังกันอย่างไร แต่เอากันว่า เมื่อเดินทางไปดูที่สกอตแลนด์นั้น แล้วจะนำประโยชน์มายังประเทศไทยกันอย่างไรให้คุ้มกับงบประมาณแผ่นดินที่เดินทางไป เมืองกกตชุดก่อนนู้นเนี่ยนะครับที่เกิดเรื่องเนี่ย ก็เดินทางไปดูงานต่างประเทศเหมือนกัน ไปดูมาแล้วก็ปรากฏว่า หลายประเทศในโลกที่เขาป้องกันการถูกข่มขู่ของคนไปใช้สิทธิเลือกตั้งจากบรรดาหัวคะแนนทั้งหลายนั้น โดยใช้วิธีเนี่ยนะครับเลือกตั้งปกติเราหันหน้าออกนอกคูหา เขากลัวว่านะครับผู้มีอิทธิพลจะมาสบตา คือพูดง่ายๆว่าหัวคะแนนที่ซื้อเสียงมาสบตา แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับคนที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งไม่สามารถตัดสินได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นเนี่ยนะครับกกตก็ไปดูหลายประเทศไปดูสิบห้าประเทศ ที่หันหลังนะครับไม่สบตากันอีกแล้ว ก็ปรากฏว่านะครับ เหตุเดียวที่ทำให้การเลือกตั้งสองเมษาเป็นโมฆะปีสี่เก้าเพราะหันหลังหันหลังออกนอกคูหา ไม่มีเหตุผลที่สุดครับผมนี่นะครับเป็นผู้แทนสองครั้งแล้วก็โมฆะสองครั้งอยู่ดีๆไม่มีเหตุผลทั้งนั้น นะครับเหตุผลครั้งแรกก็บอกหันก้นออกไปดูงานมา ป้องกันเนี่ยนะครับให้ผู้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งไม่ถูกข่มขู่คุกคามโดยสายตาและท่าทางของหัวคะแนนที่อยู่รอบนอก ปรากฏว่าหาเหตุไม่ได้ ก็ไปชี้ว่าเพราะหันก้นออกนอกทั้งที่การเลือกตั้งเนี่ยนะครับส่วนท้องถิ่นก่อนหน้านี้ หันก้นออกนอกก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่านี่ผมยกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยบางทีก็ถูกหยิบยกขึ้นมาและเป็นประเด็น ดังนั้นเนี่ยนะครับ กรณีของสกอตแลนด์นั้น สิ่งที่เราเห็นก็คือความงดงาม มีอารมณ์ติดค้างควันหลงกันบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับกระทบกระทั่ง นะครับน้อยกว่านะครับเด็กอาชีวะในประเทศไทยทุกกันก็แล้วกัน แต่ว่ามันก็มีความควันหลงมีอารมณ์มีความรู้สึกนะครับมีการแสดงออกความรับผิดชอบนะครับของผู้นำซึ่งไม่ได้ที่เรียกว่าตำแหน่งหัวหน้าคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ของสกอตแลนด์นั่นก็เขาตัดสินใจแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกเพราะเขาสนับสนุน การแยกประเทศเมื่อเขาแพ้เขาก็รับผิดชอบประชาชนอารมณ์อาจจะค้างกันบ้างแต่จะชี้ให้เห็นได้ชัดว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีสมเด็จพระราชินีของอังกฤษ ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นบนพื้นฐานที่มีไมตรีนะครับไม่ได้มีท่วงทำนองเยาะเย้ยถากถางนะครับฝ่ายที่ ต้องการจะแยกประเทศ มีหนำซ้ำเนี่ยนะครับเป็นภาษาที่มีการปลอบประโยนนะครับของความเห็นอกเห็นใจและจะได้ร่วมมือกันอีกนะครับต่อไปนะครับนี่คือบรรยากาศที่เขาใช้ภาวะความเป็นผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระราชินีและก็ตัวนายกรัฐมนตรี บรรยากาศนี่นะครับที่มันร้อนๆมันก็คลี่คลายกันไปพอสมควร ตอนที่มีการต่อสู้แยกไม่แยกเยดหรือว่าโนนั้น ต่างคนอย่างรณรงค์กันสุดเหวี่ยงแต่เมื่อเขาตัดสินใจกันแล้วว่าไม่แยกนะครับอารมณ์อาจจะค้างกันบ้างแต่ไม่รุนแรงอะไรและสักพักเนี่ยเขาก็เดินหน้า เหมือนเราดูเนี่ยนะครับการเลือกตั้งของประเทศสหรัฐอเมริกา บางทีก็มีปัญหาเหมือนกัน นะครับแต่ว่าทันทีว่าเมื่อจบสิ้น เมื่อจบสิ้นผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไรนั้น